ได้แบบนี้นะครับหนึ่งสองสาม แล้วก็ได้ตัวนี้ไปด้วย ชิ้นที่สี่ให้ตัวนี้ไปนะครับหนึ่งตัวไม่รู้ว่าเป็นประกับของอะไรดูใหญ่โตแข็งแรงบึกบึนมากมากับแฮนด์ที่ถูกตัดนะครับเดี๋ยวแฮนด์ผมจะเอาออก ปลอกยางของเดิมอันนี้เหนียวแน่นหนึบสภาพดีมากเลยนะครับแต่เราจะขายประกับนะเดี๋ยวลองปัดดูสักหน่อยสิหน้าตามันน่าเชื่อถือมากเลย ครับบึกบึนแข็งแรงครับ ขอดูข้างในหน่อยเถอะ ตัวนี้เป็นยางยังหนึบอยู่เลย นี่ได้แบบนี้นะครับหนึ่งสองสาม แล้วก็ได้ตัวนี้ไปด้วย ชิ้นที่สี่ให้ตัวนี้ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวลงราคาให้ ขอบคุณครับ